E545 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ รอบนะครับ เพิ่มแรงส่งนะครับ ดีขึ้น ผ่านครับ546ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ชดเชยทิศทางนะครับขว้างแล้วกลับไปด้านนู้นหันหน้าตรงข้ามนะครับ สะบัดปัน โอเคผ่านครับ E547 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ หน้ากล้องโชว์ ผ่านครับ 548ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ รอบนะครับลดแรงส่งนะครับ ดึงขึ้นนะครับ ผ่านครับ E549 ลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับ สวยงามจุ๊บ หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับชมคลิปสอนขว้างกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
กลับมาเร็วมาฉันเป็นบูมเมอแรง ถ้าไปที่ไหนก็ไปที่เธอ